ท่านผู้ชมคะ กรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยเขาจัดประกวดผู้นำการเปลี่ยนแปลงระดับดีเลิศค่ะ โดยผู้นำการเปลี่ยนแปลงกว่า หนึ่งพัน คนทั่วประเทศนะคะ เขาเข้าประกวดกัน เหลือ สิบแปด ทีมสุดท้ายค่ะ สิบแปด ทีมนี้นะคะจะเข้ามานำเสนอเฟ้นหา Best of the Best ค่ะ เงินรางวัล หนึ่ง ล้านบาทนะคะนำกลับไปพัฒนาชุมชนสร้างคุณภาพชีวิต สร้างความมั่นคงทางอาหาร และรางวัลชนะเลิศนะคะ ผู้นำการเปลี่ยนแปลงระดับดีเลิศก็คือ ทีมดงครั่งน้อย จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ที่จังหวัดร้อยเอ็ดมีอะไรดี เดี๋ยวสอบถามจากท่านอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชน กระทรวงมหาดไทยนะคะ ท่านสุทธิพงษ์จุลเจริญ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะทำไมเราต้องมาจัดประกวดผู้นำการเปลี่ยนแปลงคะ
เรามีผู้นำอยู่ในพื้นที่เนี่ยทั่วประเทศมีอยู่แล้ว แต่ว่าเป้าหมายสูงสุดที่กรมการพัฒนาชุมชนเนี่ยต้องการเฟ้นหาแล้วก็ไปกระตุ้นให้เกิดการเป็นผู้นำที่ช่วยทำให้คนอื่นในตำบลหมู่บ้านเนี่ยลุกขึ้นมาทำบ้านของตัวเองนะครับให้เป็นบ้านที่ดีสภาพแวดล้อมที่สามารถพึ่งพาตนเองได้ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือว่าช่วยกันดูแลชุมชนให้เข้มแข็ง
ค่ะ
เป็นชุมชนมีคุณธรรมเป็นชุมชนที่พึ่งพาตนเองได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ไปเฟ้นหาแล้วก็นำมาจัดฝึกอบรมตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาให้เป็นผู้นำที่สามารถน้อมนำเอาทฤษฎีใหม่ไปประยุกต์สู่โคกหนองนาเพื่อเป็นการสนองแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
ค่ะ คือแสดงว่าผู้นำแต่ละคนที่เราไปเลือกมาแล้วเนี่ยเราผ่านการฝึกอบรมด้วย
ครับเราฝึกอบรมพันคนเนี่ยนะครับมีเป้าหมายว่าหนึ่งคนไปช่วยกระตุ้นทำให้เกิดผู้นำที่ในพื้นที่เนี่ยอีกสิบห้าคนนะสมมติว่าเราฝึกอบรมไปพันหนึ่งนะครับเราก็จะได้หมื่นห้าพอได้หมื่นห้าปุ๊บเนี่ยให้หมื่นห้าเนี่ยไปทำให้คนในทุกหมู่บ้านในตำบลของตัวเองเนี่ยนะครับลุกขึ้นมาช่วยกันทำให้บ้านของตัวเองเนี่ยมีความมั่นคงด้านอาหารและที่สำคัญที่สุดให้เป็นสังคมแห่งการเกื้อกูลแบ่งปันเป็นตำบลหมู่บ้านที่มีความมั่นคงด้านอาหารประเภทหนึ่งหมู่บ้านสามารถเลี้ยงดูได้ทั้งตำบลน้อมนำเอาแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในเรื่องของการสร้างความมั่นคงด้านอาหาร
ค่ะ ค่ะ จาก สิบแปด เลือกมาเหลือ หนึ่ง ทีมเท่านั้น
ครับ
รางวัลชนะเลิศ หนึ่ง ล้านบาทที่จะนำไปพัฒนาชุมชนต่อเนี่ยนะคะ
ครับ
เกณฑ์ยังไงบ้างเข้มแค่ไหน
หนึ่งหมู่บ้านเนี่ยสามารถเลี้ยงดูคนทั้งตำบลได้ปิดหมู่บ้านสามเดือนไม่เป็นไร
คือมีความมั่นคงด้านอาหาร
ใช่ครับส่วนนี้มันก็จะสะท้อนไปว่าผู้นำเขามีความเข้มแข็ง คนทั้งหมู่บ้านคนทั้งตำบลเนี่ยเขาถึงลุกขึ้นมาได้อย่างนี้
คณะกรรมการมาจากไหนบ้าง
จากผู้ที่มีประสบการณ์ทั้งภาคราชการแล้วก็เป็นผู้นำที่ทำจริง ยกตัวอย่างประธานเนี่ยเป็นอดีตอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนนะครับดรนิรันดร์จงวุฒิเวชกรรมการก็อดีตปลัดกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ค่ะ
ท่านไมตรีอินทุสุดแล้วก็ยังมีอาจารย์โก้อาจารย์นานะฮะจากสจลเชิญคนที่เขาทำจริงสำเร็จตามโครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง
กงธนู
ใช่ <laughs> คือท่านนายกแดงหรือนายกบรรหาร
<laughs> เฟ้นหา Best of the Best นะคะ จาก สิบแปด ทีมสุดท้ายเข้ามาแข่งขันเข้ามานำเสนอกัน สุดท้ายแล้วทีมที่ได้คือ ดงครั่งน้อยจังหวัดร้อยเอ็ด
ครับ
เขามีอะไรเด่น
ดงครั่งน้อยจังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ยนะเหนือฝ่าอีกสิบเจ็ดตำบลในทั่วประเทศที่เข้ามารอบสุดท้ายเนี่ย
ค่ะ
เพราะว่าหนึ่งเนี่ยผู้นำหนึ่งหมู่บ้านเนี่ยที่ดีอยู่แล้วนะสามารถทำให้อีกสิบสองหมู่บ้านรวมเป็นสิบสามหมู่บ้านเนี่ยกลายเป็นหมู่บ้านที่ดีเลิศขึ้นมา
ค่ะ
ครบหลักเกณฑ์มีทั้งเรื่องของใช้พื้นที่รอบบ้านตัวเองสร้างความมั่นคงด้านอาหารลุกขึ้นมาทำให้พื้นที่สาธารณะกลายเป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์ด้วยพืชผักธัญญาหารและที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะความมั่นคงด้านอาหารเนี่ยยังเจือจานแบ่งปันแล้วก็ช่วยกันยกระดับคุณภาพสิ่งแวดล้อมในพื้นที่ในยามวิกฤตโควิดเนี่ย ทำอะไรเราไม่ได้เรามีกินเรามีใช้เหลือกินเหลือใช้ด้วย
ค่ะ
เขาเอาไปช่วยในเรื่องของการแบ่งปันให้กับคนที่เดือดร้อนในพื้นที่เนี่ยเป็นตัวอย่างที่น่าชื่นใจมากและที่สำคัญกลายเป็นว่าทุกหมู่บ้านเนี่ยมีผู้นำการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นจำนวนมากทั้งสิบสามหมู่บ้านแล้วหมู่บ้านละหลายๆคนเป็นต้นแบบที่ท่านกรรมการบอกว่าประทับใจมาก
ดงครั่งน้อยจังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ยได้รางวัลชนะเลิศไปนะคะ หนึ่งล้านบาท
ครับหนึ่งล้านบาทเนี่ยเรามีเงื่อนไขให้เขาเสนอกรรมการว่าถ้าคุณได้รางวัลหนึ่งล้านคุณจะไปทำอะไรมั่งเขาก็เสนอเป็นรูปธรรมที่ดีมากว่าเขาจะเอาเงินหนึ่งล้านเนี่ยไปเสริมสร้างความมั่นคงด้านอาหารในพื้นที่ทั้งสิบสามหมู่บ้านในหนึ่งตำบลเนี่ยเพิ่มมากขึ้นยกตัวอย่างเช่นเขาจะทำให้ถนนสาธารณะของทั้งสิบสามหมู่บ้านเรียกว่าสิบสามถนนเนี่ยกลายเป็นถนนที่มีพืชผักมีความมั่นคงทางด้านอาหารเกิดขึ้น
ค่ะ
เขาจะไปทำฐานเรียนรู้นอกจากนี้แล้วเนี่ยจะมีฐานเรียนรู้อื่นๆเพิ่มขึ้นมาอีกเป็นสิบเช่นเรื่องของเลี้ยงหมูปลากบอาชีพที่สร้างความมั่นคงแล้วก็ที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือว่าเขาจะเอาเงินเนี่ยไปช่วยคนที่ได้รับผลกระทบจากโควิดทำให้คนที่อพยพมาจากในเมืองเพราะตกงานเพราะพิษภัยโควิดเนี่ยมีอาชีพแล้วก็สามารถเข้ามาร่วมในขบวนการของการ สร้างชีวิตให้มีความมั่นคงอย่างยั่งยืน
ต้องบอกว่าความมั่นคงทางอาหารเนี่ยทำให้ชุมชนนั้นแม้ว่าจะติดสถานการณ์โควิดจะต้องล็อกดาวน์จะต้องปิดหมู่บ้านก็ยังสามารถมีอาหารการกินอยู่ในชุมชนเห็นเขาบอกว่าปิดหมู่บ้านสามเดือนเขายังอยู่ได้ด้วยด้วยความมั่นคงด้านอาหารที่มีอยู่
ครับ ใช่ครับใช่ ครับใช่ครับเขารู้จักในเรื่องการขยายพันธุ์รู้จักจัดเก็บเมล็ดพันธุ์เพื่อขยายพันธุ์ต่อ
ค่ะ
นะแล้วก็ในรูปแบบของการแบ่งปันด้วยคือตั้งธนาคารเมล็ดพันธุ์พืชเราก็ยังรณรงค์ส่งเสริมให้ทุกครัวเรือนเนี่ยปลูกพืชผักสวนครัวและตอนนี้เราบวกสมุนไพรเพื่อสู้กับโควิดเป็นความมั่นคงด้านยารักษาโรคด้วยเป็นอาหารด้วยเช่นกระชาย
ค่ะ
ขิงนะฟ้าทะลายโจรนะครับกะเพราโหระพาพริก
ท่านผู้ชมคะถ้าเกิดว่าโครงการนี้นะคะผู้นำการเปลี่ยนแปลงเนี่ยจะลุกขึ้นมานะคะสร้างความเปลี่ยนแปลงทุกตำบลในประเทศไทยนะคะให้มีความเข้มแข็งให้มีความมั่นคงด้านอาหารนะคะสามารถเลี้ยงตัวเองได้นะคะและที่สำคัญผักที่เขาปลูกเนี่ยเป็นผักปลอดสารพิษทั้งนั้นเลย
ใช่ครับ
นะคะวันนี้โครงการดีๆนำมารู้จักกันนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ